ที่นี่บราซิล เรามาดูกันนะครับว่าเขาเล่น deck อะไรกัน สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง V Victory นะครับ ตอนนี้อยู่ในช่วง Victory New วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆทุกคนนะครับ มาดูทัวร์นาเมนต์ในประเทศบราซิลครับผม ชื่อ Spearow Cup ครั้งที่ 3 ครับผม ที่นี่บราซิลครับทุกคน อันนี้นะครับก็จะมีผู้แข่งขันทั้งหมด 172 ท่านก็ถือว่าโอเคนะครับ คนเข้าร่วมส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนบราซิลนะครับผม แต่ก็จะมีชาติอื่นเข้าร่วมบ้างครับผม เดี๋ยวยังไงนะครับ เรามาดูกันก่อนนะว่าทั้ง 172 ท่านเอา deck อะไรมาเล่นกันเยอะที่สุดนะครับ อันดับที่ 1 เลยคือ deck กิราติน่ากับดาร์กไล65 คน win rate 47%ครับ อันดับที่ 2 นะครับเป็นเกดอสมานาปี้ 16 คน win rate 44.7 นะครับ อันดับที่ 3 เป็นตัวแมกเนโซนกับเหมียวซาคาร่า 11 คน win rate 41.6 นะครับ อันดับที่ 4 นะครับเป็นตัวลิสลอนไฟเยอร์ 10 คน win rate 48.9 นะครับผม เกือบ 50 เลยนะครับทุกคน อันดับที่ 5 จะเป็นแลมพาโรสลูคาริโอ 8 คน win rate 30%ครับ ถือว่าน้อยเนาะ แล้วก็อันดับที่ 6 นะครับ จะเป็นตัวของแมกเนโซนสกาโมลี่ 7 คน win rate 38.7 ครับ แล้วก็อันดับที่ 7 นะครับ จะเป็นเดียก้าอาซิอุส5คน win rate 41.6 ครับ แล้วก็อันดับที่ 8 นะครับ จะเป็นเอลูเรโดกับฮิปมอรี5คน win rate 39 ครับทุกคน อันดับที่ 1 นะครับผมที่ได้แชมป์นะครับเขาเล่น deck กิราติน่ากับดาร์กไลครับทุกคน แล้วก็เพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าทำไม win rate เนี่ย คนเอามาเล่นตรงนี้ค่อนข้างต่ำนะครับ ก็แสดงว่า deck นะครับที่ติดอันดับ top 1-8 เขาก็ไม่ค่อยได้เล่น deck นี้กันนะครับผมเดี๋ยวเราจะเลื่อนลงมาดูข้างล่างนะครับ เราก็เจอตัวอาเซอุสกับคานิวานะครับ4คน win rate 66.67 เลยนะครับผม แล้วก็จะเป็นตัวอาเซอุสกับเหมียวซาคราด้านะครับ2คนนะครับ win rate 63.64 ครับทุกคน แล้วก็จะมีตัววัคชิโอกับมานาปี้1คน win rate 62.5 นะครับ แล้วก็จะมีเกดอสกับตัว Origin Form p a l g e a 1คน win rate 80%นะครับผม อันนี้เขาได้อันดับที่ 2 นะครับทุกคน แล้วก็จะมีตัวอาเซอุสกับนัชชี่1คนนะ win rate 77.78 อันนี้ก็ติดใน top 1-8 นะครับผม เดี๋ยวยังไงเรามาดูเส้นทางของแชมป์กันก่อนนะครับผม แชมป์นะครับชื่อโลแกนนะครับผม อันนี้นะครับผม ในรอบ 32 คนเขาเอาชนะ deck ลิซดอนไฟเยอร์มาได้ 2-0 ครับผม แล้วก็ในรอบ 16 คนนะครับเขาเอาชนะ deck ตัวเกียราดอสกับมานาปี้มาได้ 2-1 ครับ แล้วก็ในรอบ 8 คนครับเขาเอาชนะ deck เกียราดอสมานาปี้มาได้ 2-1 ครับผม แล้วก็ในรอบ 4 คนนะครับเขาเอาชนะ deck กิราติน่าดักไลมาได้ 2-1 ครับผม แล้วก็ในรอบชิงนะครับผมเขาเอาชนะ deck เกียราดอสกับ Origin Form พาวเกียมาได้ 2-0 ครับทุกคน อันนี้นะครับก็จะเป็นหน้าตานะอันดับที่ 1 อันดับที่ 8 เลยนะครับผม อันดับที่ 1 3 5 เล่น deck กิราติน่ากับดาร์กไลครับ อันดับที่ 2 เล่น deck เกียราดอสกับตัว Origin Form พาวเกียอันดับที่ 3 เล่น deck อาร์เซอุสกับนัชชี่นะครับ อันดับที่ 6 นะครับเล่น deck อาร์เซอุสกับนัชชี่นะครับ อันดับที่ 7 นะครับเล่น deck เกียราดอสกับมานาปี้ อันดับที่ 8 เล่น deck วัคชิโอกับมานาปี้ครับทุกคน ที่ผมนะครับเอาทัวร์นาเมนต์นี้มานะครับหลักๆก็คือเนี่ยคนบราซิลเข้าร่วมเยอะจริงๆครับผมก็เลยยกทัวร์นาเมนต์นี้มาเลยนะว่าที่นี่บราซิลครับทุกคนแล้วก็ในเรื่องของความแตกต่างเนาะของอันดับ 1-8 ก็พอได้อยู่นะครับผมก็เลยเลือกอันนี้มาเลยครับผมเดี๋ยวไงนะครับเรามาดู list deck อันดับที่ 1อันดับที่ 8 กันเลยครับผม อันดับที่ 8 นะครับ deck วัคทิโอมานาปี้แล้วก็บูฟิกครับทุกคนเขาได้ใส่นะครับตัววิกเลตวัคทิโอแล้วก็มานาปี้มาอย่างละ 2 เลยนะครับผมแล้วก็ใส่ตัวบูฟิกมา 1 นะครับแทนตัวพาวเกีย EX ครับทุกคนมานาปี้อยู่หน้าอยู่แล้วตีไปแปะจี้ให้ตัววิกเลตนะครับกับตัวบูฟิกนะครับผมตัวบูฟิกนะครับเมื่อแปะครบ 2 จี้ตีไปทำ10 damage นะครับผมแต่ว่าถ้าเขานะครับตีตัวที่เลือดไม่เต็มนะครับทุกคนเขานะจะบวก Attack เพิ่มขึ้นอีก 60 กลายเป็นตี 70 เลยนะครับผม อันนี้ผมถือว่าดีมากๆเลยครับทุกคน อันนี้นะครับเขาก็ได้ใส่ตัวโปเกบอลเซอร์บิก2ออคิดจวด2อีริดาฮิล2แล้วก็มิทที่ทอยเทพ2นะครับ 8 ใบนี้ก็จะเป็นสามัญของ deck นี้เลยนะครับผม แต่ว่าเขาได้ใส่ดอนแค่ใบเดียวแล้วก็ไม่มี X Speed ด้วยนะครับ คือผมมองว่าเขาอาจจะไม่ได้มองว่าให้วิกเลตอะไปทำ combo เนี่ยเทพเนี่ยใน turn ที่ 2 ก็ได้นะ อาจจะรอ turn ที่ 3 ก็ได้อาจจะไม่ได้รีบมากนะครับทุกคน เขาอาจจะเอาตัวมานาฟี่ตีไปนะแปะจี้ให้วิกเลตแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าตอนนั้นมีบูฟิกก็ถือว่าดีนะแปะจี้ให้บูฟิกได้ 1 ใช่ไหมครับแล้วเมื่อถอยมานาฟี่เอาตัววิกเลตขึ้นแปะจี้เพิ่ม แล้วก็ ใช้ดอดึงจี้จากบูฟิกให้กับวัคทิโอแล้วก็ออทิโอตีไปก็จะกลายเป็นมี 3 จี้พอดีเนาะก็ตี 50 ทั้งหมด 3 ครั้ง มันก็จะสามารถตีได้ใน turn ที่ 2 นะครับผมแต่ว่าเขาไม่มี X Speed เนาะถ้าเกิดแบบตัวด้านหลังเราไม่มี 2 ตัว การที่ทำอย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างยาก แล้วก็ใส่ดอนมาแค่ใบเดียวด้วยนะครับ หลักๆผมมองว่าแบบน่าจะประมาณว่าแบบไม่ได้รีบมากมากกว่าทุกคนน่าจะเล่นใน turn ที่ 3 อะไรประมาณนี้ครับผมแล้วก็มีทีม Rocket 1ใบในมันดิจี้ฝ่ายตรงข้ามนะครับผมก็ถือว่าดีนะครับถ้าเกิดทอยได้เนาะ แล้วก็มีตัวโปเกมอนคอมมิวนิเคชันมา 1 ใบหลักๆก็น่าจะมาหาวัคทีโอแหละทุกคน แล้วก็มีเจนเคฟ1ใบนะครับก็มาแปะให้กับวัคทีโอให้กลายเป็นเลือด160นะครับถ้าเลือด140 ผมมองว่าโอกาสที่จะโดน one hit และตายค่อนข้างสูงนะครับผมในส่วนของ Rocky Helmet ก็น่าใส่ให้กับมานาพีหรือไม่ก็บูฟิกนะครับถ้าใส่ให้บูฟิกผมก็ถือว่าดีนะทุกคนเพราะว่าตัวนี้มันตีแรงนะบางทีแบบว่าเราแปะไว้ยังไงฝ่ายตรงข้ามก็ต้องมาพยายามฆ่าตัวนี้ให้ตายอยู่แล้วนะครับผม deck นี้ผมก็มองว่าเป็น deck ที่เล่นแล้วสนุกเนาะที่จริงผมมองว่าเขาเอามาเล่นฮาๆขำๆนะแต่ก็เข้ารอบมาได้ลึกเหมือนกันนะครับผมก็ถือว่าดีเนาะ อันดับที่ 7 นะครับ จะเป็น deck เกียร์ดอสมานาปี้แล้วก็ Origin Form พาวเกียนะครับผม deck นี้ก็จะเป็น deck นะครับในรูปแบบของคุณดูโอเลยนะครับทุกคนแต่ว่าอาจจะมีเปลี่ยนแปลงในส่วนของ Supporter หรือ item บางใบนะครับผม ครับเขาได้ใส่ตัวเซตของมานาพี่มา2เกดอสมา2ใส่ Origin Form พาวเกียมา1นะครับในส่วนโปเกมอน2ใส่แค่ Rocky Helmet มาหลักๆก็น่าจะมาล็อกไลน์กันแบบว่าเอาเกดอสขึ้นไปอย่างเงี้ยครับทุกคนเมื่อเราเกดอสพร้อมเนาะค่อยเอาขึ้นไปทีเดียวน่าจะดีกว่าแต่ถ้าศัตรูจะซาบีน่ามาก็ต้องตีตัวที่เราติด Rocky Helmet ไว้นะครับเกดอสเราจะได้ขึ้นไป one hit ง่ายๆเนาะอันนี้เขาได้ใส่ตัวโปเกมอนเซอร์บี2ออคิดจั่ว2นะครับผมมิดที่ทอยเทพ2แล้วก็อีดามา1นะครับผม คือในส่วนของอีดิดาเนี่ยจะใส่2ก็ได้นะครับหรือว่าจะใส่1ก็แล้วแต่ถนัดนะครับผมแล้วก็ในส่วนของเลเขาใส่มา1ใบผมถือว่าดีนะเขาได้ลดอีดาลงมาใส่ของมาแทนนะครับผมก็มองว่าดีถ้าเกิดเราใช้มาถูกจังหวะโอกาสชนะก็จะเป็นของเราครับทุกคนแล้วก็มีซาบิน่า1มาปิดงานนะส่วนใหญ่เกดอสเขาจะใช้ตัวเลสก่อนเนาะตี EX เขาตายแล้วก็ turn หน้าค่อยซาบิน่าเอาตัวหลังมาฆ่าง่ายๆอะไรประมาณนี้ครับผมแล้วก็มีโปเกมอนคอมมูนิเคชันมา1ใบหลักๆก็น่าจะมาหาตัวเกียราดอสนะครับทุกคน คือ deck เนี้ยมันเก่งอยู่แล้วนะครับผมก็ถ้าคนไหนนะครับทอยมิดที่เทพๆนะครับการ์ดขึ้นสวยๆนะในการเล่น deck เกียร์ดอสนะครับก็เล่นต่อไปได้เลยครับสามารถไต่ถึง rank Master Ball ได้ง่ายๆเลยครับทุกคน อันดับที่ 6 นะครับผมเป็น deck อาซิอุสคานิวายโลตอมนะครับผมแล้วก็มีเชมินด้วยเนาะ deck เนี้ยผมมองว่าเป็น deck ที่เท่นะเท่มากๆเลยนะครับแต่ว่าในยุคเนี้ยทุกคนในยุคของตัว Shining Reverie นะผมเล่นไม่ค่อยออกเลยนะ คือถ้าถามว่าชนะไหมมันก็มีชนะนะแต่ว่าโอกาสแพ้ของผมอ่ะมันเยอะกว่าจริงๆครับทุกคนแล้วก็เวลาที่ผมเจอฝ่ายตรงข้ามเล่น deck เนี้ยส่วนใหญ่ผมก็จะชนะเขานะทุกคน เหมือนการ์ดไม่ค่อยขึ้นอ่ะ <laughs> มันก็ลำบากเนาะเขาได้ใส่ตัวคานิวายมา2นะครับแล้วก็อาซิอุสมา2นะครับแล้วก็มีโลตอม1นะครับแล้วก็โลตอมนะครับจะมีโลตอมตัวนี้เนาะเป็นตัวพลังจิตนะครับอันนี้เขาบอกถ้ามีอาเซอุสนะครับอยู่บนสนามนะครับตัวนี้สามารถ retreat ฟรีครับทุกคนแล้วก็แปะ1ตี20ที่แผงหลังของเขานะครับก็จะคล้ายๆกับฮิปมอนลีเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดไม่มีอาเซอุสเขาได้ใส่ตัวเชมินตัวนี้เชมินสกายมานะครับผมก็มี ability นะครับตราบใดที่ตัวนี้อยู่ที่มานั่งสำรองนะครับโปเกมอนที่เป็น basic ของเรานะครับค่า retreat ลดลง1นะครับผมตัวนี้ก็จะถอยฟรีครับทุกคนแล้วก็ได้ใส่โรตอมตัวนี้มาตัวหนึ่งนะครับแปะ1ตี20ครับผมแต่ว่าถ้าตีตัวที่ติดโปเกมอนทูจะบวก damage อีก30กลายเป็น50เลยนะครับผมแล้วก็ถ้าเราตีตัวที่แพ้พวกแพ้ธาตุโปเกมอนไฟฟ้านะทุกคนก็บวกอีก20เนาะก็ถือว่าแรงนะอาจจะเป็นว่าฝั่งตรงข้ามเล่น Fire อาจจะติดตัว Rocky Helmet อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าติด Giant Cape ไปใช่ไหมครับเราเอาตัวนี้ตีไปก็เท่ากับสร้าง damage ถึง70 damage เลยนะครับฝั่งตรงข้ามร้องแน่นอนครับทุกคน ครับแต่หลักๆนะครับเวลาเล่นเขาต้องเอาคานิวายไว้ข้างหน้าเนาะแต่ว่าถ้าสมมุติว่า อาเซอุสไว้ข้างหน้าเขาอาจจะแบบใช้ลีฟดึงคานิวายไปแปะ1จี้ตีเลย หรือว่าถ้าตัวโรตอมเนี้ยอยู่ข้างหน้าก็อาจจะเป็นประมาณว่าลงตัวคานิวายลงอาเซอุสไปถอยโรตอม แล้วก็เอาคานิวายขึ้นไปแปะ1จี้ตี อาจจะเล่นประมาณนี้แหละครับทุกคน แล้วก็ช่วงนี้มันเป็นยุคแห่งกิราติน่ากับดาร์กไลเนาะแล้วก็ดาร์กไลเขาแพ้โปเกมอนพืชด้วยนะครับคานิวายก็ตีแรงๆเลยครับทุกคน เขาได้ใส่ตัวโปเกบอลเสิร์ฟอีก2ออคิโจ2มาเป็นสามัญนะครับผมแล้วก็มีตัว X Speed มา 1 ด้วยนะครับผมก็คือถ้าเรานะครับมีเชมินแล้วก็มี X Speed ก็สามารถถอยอาเซอุสมาได้ฟรีๆเนาะเอาตัวอื่นขึ้นไปแปะ1จี้ลุยได้เลยนะครับผมก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ แล้วเขาได้ใส่ตัวโปเกมอนคอมมิวนิเคชันมา 1 ใบก็ดีนะเผื่อหาใบที่เราต้องการนะครับผมก็มีตัว Giant Cape นะครับแล้วก็ Rocky Helmet อย่างละใบเนาะ Giant Cape หลักๆต้องใส่อาเซอุสให้เพิ่มเลือดเป็น 160 อยู่แล้วครับ แล้วก็ Rocky Helmet ถ้าเราใส่คานิวายก็ถือว่าดีนะ ฝ่ายตรงข้ามต้องพยายามเข้ามาตีเราอยู่แล้วทุกคน เพราะว่า คานิวายมันจัดว่าเป็น aggro อ่ะถ้ามีอาเซอุสอยู่บนสนามก็กลายเป็นตี 50 อย่างแรงเลยครับทุกคน ครับในส่วนของการ์ด supporter นะครับผมก็จะมีคุณจอยเนาะ heal 30 นะครับผมแล้วก็ล้างสถานะผิดปกติด้วยก็ถือว่าดีมากๆ แล้วก็จะมีตัวไซรัส1ซาบิน่า1มาเป็น key card ในการปิดงานเนาะอันนี้เขาได้ใส่จีโอวานี่มา 1 หลักๆ ผมมองว่าแปะให้กับคานิวายตีเขาอาจจะฆ่าตัวเหมียวก็ได้ทุกคนเหมียวล่าง1เนาะหรือว่าอาจจะฆ่าตัวริโอลูก็ได้เพราะ 2 ตัวนี้เลือดแค่ 60ไงครับถ้าเราคานิวายตี 50 แปะจีโอนี่ปุ๊บยังไงฝ่ายตรงข้ามก็ตายแน่นอนครับทุกคนเขาได้ใส่ลีฟมา 1 ใบมาเผื่อถอยอาซิอุสด้วยนะครับผมก็มองว่า deck นี้มันกันซาบิน่าได้เพราะมันมีโรตอมไงสามารถขึ้นไปรับ damage ได้ ไม่ตายก็ retreat กลับมาฟรีได้ทุกคน มันเล่นแบบได้ค่อนข้างหลากหลายนะ combo มันค่อนข้างเท่มากๆเลยนะครับ อันนี้เพื่อนๆก็ไปลองเล่นกันได้นะครับผมส่วนตัวผมนะครับ เมื่อก่อนอ่ะตอนยุคของอาซิอุสอ่ะผมเล่น deck นี้ได้ win streak ค่อนข้างเยอะนะ แต่พอในยุคนี้ผมเล่นไม่ออกจริงๆครับผม อันดับที่ 5 นะครับ เป็น deck กิราติน่ากับดาร์กไลนะครับผม อันดับที่ 5 3 1 นะครับ คล้ายๆกันผมอาจจะขอพูดทีเดียวนะครับ ผมก็ step เดิมเลยครับ เวลาเราเล่น deck นี้ส่วนใหญ่จะเอาดาร์กไลไว้ข้างหน้านะครับ ตัวกิราติน่าไว้ข้างหลังนะครับ ก็แปะจี้ดาร์กไลไปนะครับผมจี้ตัวมืดนะครับผมแล้วเราก็ใช้ ability ของกิราติน่าเพิ่มจี้พลังจิตให้แก่ตัวเองนะครับผม แต่ถ้าสมมุตินะครับเราอาจจะมีดาร์กไลหรือกิราติน่าอยู่ข้างหน้าแล้ว เราจะลง 2 ตัวข้างหลังมาเป็นดาร์กไลกับกิราติน่าก็ได้นะครับผมก็เพิ่มจี้ให้กับตัวหลังแปะจี้ให้กับตัวหลังอย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็ถือว่าดีมากๆครับทุกคน แต่ในยุคนี้นะครับส่วนใหญ่อ่ะเขาจะเน้นไปที่เอาให้ตัวกิราติน่าครับครบ 4G ก่อนนะครับผมก็อย่างเช่นว่าสมมุตินะครับเข้า turn มานะตอนนั้นน่ะกิราติน่ามีจี้พลังจิตอยู่ 2G แล้วใช่ไหมครับเราแปะจี้มืดจาก Energy Zone ให้กับตัวกิราติน่าไปเลยครับผมแล้วก็ใช้ Ability นะครับเพิ่ม Energy พลังจิตให้แก่ตัวกิราติน่านะครับตัวกิราติน่าก็จะมีครบ 4G แล้วใช่ไหมครับทุกคนพอ turn หน้าเข้ามาปุ๊บแล้วก็แปะจี้ที่ดาร์กไลน์ยิงฝ่ายตรงข้าม 20 นะครับผมเอาตัวกิราติน่าตัวนี้ตีไปก็จะกลายเป็น damage 130 เนาะบวกอีก 20 ที่เราแปะจี้ไปตอนแรกก็จะกลายเป็น damage 150 เลยนะครับผม แล้วถ้าเราแปะเลสตีไปนะครับทุกคนก็ทำ damage 170 เลยนะครับผม ผมมองว่าเดี๋ยวนี้นิยมเล่นแบบนี้กันเยอะครับทุกคน ถ้าเกิดเราไปแปะดาร์กไลท์ให้ครบ 3G ก่อน แล้วก็ปล่อยตัวกิราติน่าให้มีจี้พลังจิต 3G เงี้ยทุกคนบางทีเขาอาจจะฮิวสวนมา และตาหน้าถ้าเราต้องแปะที่ตัวกิราติน่าเงี้ยเราจะไม่สามารถทำ one hit ได้ครับผมเขาเลยนิยมเล่นแบบนี้กันมากขึ้น แต่บางทีก็อาจไม่ต้องเป็นอย่างนั้นนะ อาจจะแปะ 3 ที่ดาร์กไลท์แล้วขึ้นไปลุยเลยก็ได้เหมือนกันนะครับผม ก็อย่างเช่นว่าถ้าสมมตินะเราเริ่มคนแรกนะครับ ตอนที่เราสามารถแปะจี้มืดให้กับดาร์กไลท์เป็น 3G อะครับทุกคน ตัวกิราติน่านะครับก็จะมีจี้พลังจิตที่ตัวเขา 3G ครับผม แต่ว่าถ้าเรานะครับได้เล่นคนที่2นะครับผม ตอนที่เราสามารถแปะจี้ดาร์กไลท์นะครับครบ 3G นะครับ ตอนนั้นน่ะกิราติน่านะครับจะมีจี้พลังจิตอยู่แค่ 2 นะ ตอนนั้นต้องเลือกแล้วว่าเราจะเล่นดาร์กไลท์ไปเลย หรือว่าเราจะมาแปะที่ตัวกิราติน่าก่อนก็ได้นะครับผมก็แล้วแต่สถานการณ์นะครับเพื่อนๆ อันนี้เขาได้ใส่ตัวโปเกบอลเสิร์ฟบี2ออคิดจุด2มาเป็นสามัญนะครับ แล้วเขาก็จะมีตัวเลส1ซาบีน่า1ไซรัส1มา1นะครับผมก็ ตัวเลสซาบีน่าแล้วก็ไซรัสก็จะเป็นตัวปิดเกมและส่วนใหญ่เนาะส่วนมาก็ไว้ถ่วงแข้งถ่วงขานะครับผมเขาก็ได้ใส่ตัวทีมล็อกเก็ตมาอีกใบหนึ่งนะครับทุกคนก็มาเผื่อทอยเนาะถ้าเกิดทอยได้หัวเยอะๆก็มีโอกาสชนะมากขึ้นเหมือนกันนะครับผมแล้วเขาได้ใส่ตัวคุณจอยมา1ใบนะครับแล้วก็ Heal Potion มา2ใบครับผมแล้วก็มี Giant Cape 2 Rocky Helmet 1นะถ้าเราใช้คุณจอย Potion แล้วก็ Giant Cape พร้อมกันก็สามารถรีเลือดได้สูงสุดก็คือ 90 เลยนะครับถ้าเราเจอบอร์ดที่ไม่ใหญ่มากการที่รีเลือดมา 90อ่ะอย่างน้อยถ้าเกิดฝั่งเขาตีมาเขาก็แล้วเราฮิวสวนเนี่ยเขาก็ไม่สามารถ one hit เราได้แล้วครับทุกคนในการที่เขาใส่ Rocky Helmet มา1ก็จะเป็นสไตล์แบบที่ผมชอบเนาะหลักๆเขาก็จะแปะไว้ตัวที่คิดว่าฝั่งตรงข้ามจะตีแน่ๆทุกคนแล้วก็ในส่วนของ Giant Cape จะแปะตัวกิราติน่ากับดาร์กไลท์ที่แบบว่าเราแปะจี้ไว้เพื่อเตรียมขึ้นไปตีอะไรประมาณนี้นะครับผมนะตอนนี้ deck นี้ก็ยังเก่งเหมือนเดิมนะครับทุกคนก็คนนิยมเอามาเล่นที่สุดแล้วครับผมก็เพื่อนๆก็สามารถเล่น deck นี้ไต่ rank ได้นะครับผมแต่ผมอาจจะไม่ค่อยได้เอามาโชว์ในไลฟ์เนาะเพราะว่ามันคิดค่อนข้างนานครับผมแต่ว่าในไลฟ์ตอนขึ้น Master Ball นะครับผมได้เล่น deck กิราติน่ากับดาร์กไลท์จนขึ้น Master Ball นะครับใน ID ของพีนะครับทุกคน ครับเดี๋ยวไงเรามาดูที่อันดับ3กันก่อนนะครับ อันดับที่3นะครับผมอันดับที่3นะครับเขาก็ได้ตัดตัวทีม Rocket ออกเนอะแล้วก็ไปใส่ Rocky Helmet ให้กลายเป็น2นะครับผมเขาก็จะมีโปเกมอนทู4ใบเท่ากับโปเกมอนที่มี4ใบเนาะครับก็สามารถแปะ Rocky Helmet ล็อกไลน์ได้นะครับทุกคนก็ถือว่าดีเนาะส่วน Giant Cape ก็แปะตัวที่เราแปะจี้เอาไว้เผื่อขึ้นไปตีฝั่งตรงข้ามอะไรประมาณนี้นะครับผมก็เขาก็ได้ใส่ลีฟมา1นะครับเผื่อถอยเนาะก็ถือว่าโอเคครับทุกคน อันดับที่1นะครับผม อันนี้เขาว่าใส่ตัวทีม Rocket มานะครับ เขาก็ลดในส่วนของตัว Rocky Helmet จาก 2 เหลือ 1 นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆเนาะ คล้ายๆกับคนแรกเลยนะครับ แต่นี้เขาก็ได้ใส่ Leaf มา 2 นะครับ เพื่อนๆก็แล้วแต่สไตล์การเล่นละกันนะครับทุกคน เพราะว่า deck เนี้ยมันเก่งอยู่แล้วนะครับ ถ้าเราถนัดนะครับการ์ด supporter แบบไหนก็เล่นเป็นแบบนั้นไปเลยก็ได้ครับเพื่อนๆ อันดับที่ 4 นะครับ เป็น deck อาซิอุสกับคานิวายครับผม แต่ว่าอันนี้เขาผสมนะครับในส่วนของทามะทามะกับนัชชี่นะครับผม แต่ว่าจะเป็นนัชชี่ที่แบบว่าแปะ1จี้ตี 30 แล้วถ้าทอยได้หัวกลายเป็น 60 นะครับทุกคน ถ้าถามว่าดีไหมผมก็มองว่าดีนะ แต่ผมก็แปลกใจทำไมเขาไม่ใส่ตัวการูล่ามา หรือเขาต้องการเลือดที่ 130 ให้ถูก one hit ได้ยากหน่อย อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้นะครับทุกคน เพราะว่าค่า retreat มันเท่ากับ3เท่ากันไงครับผม หลักๆผมมองว่าน่าจะเป็นคานิวายขึ้นไปก่อนเนาะ แต่ถ้าคานิวายไม่ขึ้นก็จัดทามะทามะกันนัชชี่โน EX ได้เลยครับผม แล้วก็ทับหลังเราก็จะเป็นอาซิอุสนะครับ ค่อยๆแปะจี้ไปเนาะ นี่เขาได้ใส่ตัวโปเกบอลเซอร์บี2ออคิดจุด2มาเป็น3มันนะครับผม แล้วก็มีเลส1ไซรัส1ซาบิน่า1นะครับ มาปิดงานเนาะ แล้วก็มีลีฟ1ไว้เผื่อถอยอาซิอุสถ้าอยู่ด้านหน้านะครับผม มีคุณจอย1ไว้ช่วย heal นะครับ ใส่ heal potion มา1นะครับ แล้วก็ได้ใส่เจนเคฟมา1ใบ Rocky Helmet 1ใบหลักๆ ตัวเจนเคฟน่าจะแปะให้อาซิอุสอยู่แล้วครับทุกคนเพื่อให้ตายยากขึ้นนะครับโดนสวนก็อาจจะไม่ตายเราค่อยสวนเขาอีกทีหนึ่งก็ได้ครับทุกคน แล้วก็ในส่วนของ Rocky Helmet ผมมองว่าจะใส่ให้คานิวายก็ได้ จะใส่ให้ตัวนัชชี่ก็ได้นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ณตอนนั้นนะครับผม deck นี้ผมก็มองว่ามันก็โอเคนะ มันก็เล่นได้ดีนะครับผม แต่ว่าในส่วนตัวผมนะ <laughs> อาเซอุสในตอนนี้ผมเล่นไม่ค่อยออกจริงครับทุกคน ผมก็เลยอาจจะไม่ค่อยได้ทำคลิปอาเซอุสแล้วครับตัวนี้ เดี๋ยวไงเรารอดูแพ็คใหม่นะครับว่าแพ็คใหม่เราจะสามารถเอาอาเซอุสไปเล่นกับ deck อะไรได้บ้างครับผม อันดับที่ 2 นะครับ จะเป็น deck เกียร์ดอสกับ Origin Form p a l g i a แล้วก็มานาปี้ครับ ทุกคนก็ใส่โปเกมอนมาอย่างละ 2 เลยนะครับผม โดยปกติแล้วเราจะเห็นใส่ Origin Form p a l g i a แค่ใบเดียวใช่ไหมครับ แต่นี้เขาใส่ถึง 2 เลยเนาะ คือถ้าใส่ถึง 2 ถ้าถามว่ามันดีไหม ผมก็มองว่ามันหนักไปนะแต่นี่เขาใส่มา 2 เขาอาจจะมองว่าหลักๆเขาเอามานาปี้เนี่ยยืนข้างหน้า แล้วก็ตีไปก็โยนจี้ให้กับตัวหลังยังไงเขาเอาตัว Origin Form p a l g i a ขึ้นไปลุยก่อนแน่ แล้วค่อยเอาเกียร์ดอนขึ้นไปเขาน่าจะคิดแบบนี้นะครับผม แล้วเขาได้ใส่ตัวโปเกมอนเซอร์บี2เอาคิดจวด2นะครับ มีที่2นะครับ 6 ใบนี้เป็น3มันของ deck นี้นะครับ มีลีฟมา1ใบเผื่อถอยตัว Origin Form p a l g i a เอามาพี่ขึ้นไปแปะ1จี้ตีแล้วก็เพิ่ม energy ให้กับตัวหลังนะครับผม แล้วก็มี key card เนาะจะเป็น1ไซรัส1ซาบิน่า1เลนะครับผมไว้จบงานฝ่ายตรงข้ามนะครับผม แล้วก็มีเจเคฟนะครับทั้งหมด2ใบนะครับ หลักๆเราก็จะใส่ให้ตัวเกียร์ดอนนะครับ ส่วนอีกตัวนึงก็แล้วแต่เพื่อนๆเนาะว่าจะใส่ให้กับอะไรนะครับผม การที่เราใส่ให้เกียร์ดอสเนี่ยก็คือเหมือนกับกันโอกาสในการที่จะโดน one hit นะครับได้ง่ายๆเนาะ คือถ้าเกิดเรามีเลือด200 ปุ๊บ ถ้าเราตีตัวที่ติด Rocky Helmet ใช่ไหมครับ เลือดเราก็จะเหลือ 160 การที่จะมีคนบางวันฮิตเลือด 160 อ่ะ ผมมองว่ามันยากมากๆ ถ้าเขาเล่น deck กิราติน่ากับดาร์กไลท์ใช่ไหมเขาแปะจี้มานะครับเราก็จะเหลือตัว 160 นะครับกิราติน่าตีมาบวก rest นะครับ ก็จะกลายเป็น 150 แล้วก็ยังเหลือเลือด 10 นะครับทุกคน ครับผมก็มองว่า deck เนี้ยถ้าใครเล่นแล้วถนัดเนาะเล่น deck น้ำถนัดก็เล่นไปเลยก็ได้นะครับ deck นี้มันเก่งครับผม โอเคครับทุกคนอันนี้ผมได้พูด list deck อันที่1อันที่ 8 ไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะตอนนี้ก็เป็นโค้งสุดท้ายแห่งการไต่ rank แล้วนะครับเพื่อนๆก็เพื่อนๆชอบ deck ไหนก็เล่น deck นั้นได้เลยนะครับผมก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนชนะนะครับผมแล้วก็ตอนนี้แพ็คใหม่จะมาวันที่ 30 นะครับทุกคนก็อย่าเพิ่งใช้นาฬิกานะครับสะสมเอาไว้นะครับเดี๋ยวไปเปิดแพ็คใหม่กันครับทุกคนแพ็คใหม่ผมมองว่ามีการ์ดดีๆเพียบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Rare Candy เนาะผมว่ามันเปิดมิติให้กับโปเกมอนที่มี 3 ร่างเลยนะทุกคนแล้วก็แบบการเล่นมันจะค่อนข้างยืดหยุ่นเนาะเล่นได้หลายๆท่านะครับเดี๋ยวยังไงเราก็มาดูอีกทีนะครับผมว่า deck ไหนนะครับจะกลับมาติด meta บ้างนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง V Victory ทีนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับ ผมขอนำเสนอ Over Top Up บริษัทเติมเกมมือถือราคาถูกสะดวกปลอดภัยมีเกมต่างๆให้เลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Pokemon TCG Pocket ROV TFT Genshin Impact Free Fire และล็อกเวอร์ชันต่างๆ แต่ละเกมจะมีโปรโมชั่นต่างๆ มากมาย ยิ่งเติมมากยิ่งได้ส่วนลดมาก ทุนจดทะเบียนบริษัท 5 ล้านบาท เปิดมากกว่า 5 ปี โปรโมชั่นดีๆ สุดคุ้มและปลอดภัย และปลอดภัยต้อง Over Top Up เท่านั้น ลิงก์ Facebook Fanpage และ Line อยู่ด้านล่างใต้คลิปนี้เลย